งวงคำนาม ไม่แน่ใจท่านยังอยู่ไหมนะคะ
มาแล้วค่ะ
ค่ะเชิญคุณนพณัฐเปิดไมค์เปิดกล้องนะคะถ้าสะดวกนะคะ เอ่อเรียนแจ้งพี่น้องนะคะว่าตอนนี้เราถ่ายทอดสดด้วยนะคะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าโจรและกราบครูพี่ๆจิตอาสาทุกท่านค่ะ เอ่อ หนูชื่อ นางสาวนพณัช งวงคำนามค่ะ อาชีพตอนนี้ทำ ทำ กสิกรรมค่ะ แล้วก็การศึกษาอยู่ที่ระดับ เอ่อ ประถม ประถมปีที่หกอะค่ะ ส่วนเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ย หนูเป็นภูมิแพ้ค่ะ ทำให้มีปัญหาด้านการเรียนก็คือปวดหัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถเรียนต่อได้ค่ะ เรียนไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็ ต้องการการศึกษาภาคใดเนี่ย หนูขอเป็น ภาคอีสานค่ะ เพราะว่าหนูอยู่สกลนครค่ะ แล้วก็ข้อสามจะรัก จะรักษาศีลห้าได้ไหม รักษาได้ค่ะ แต่ว่าจะมีช่วงหลุดตอนที่ป่วยค่ะ จะ จะกินมาม่าแล้วก็ไข่หนึ่งฟองค่ะ แต่ก็สารภาพผิดกับหมู่หมู่กลุ่มนะคะ <laughs> แล้วข้อที่สี่ก็คือ และทำตามมติหมู่ได้ไหมได้ค่ะ รับฟังได้ค่ะ ส่วนข้อที่ห้าจะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหม ทำได้ค่ะ ส่วนข้อหกทำไมถึงสนใจเรียนวิชาราม เอ่อ ด้วยความเจ็บป่วยแล้วก็ เรื่องการเรียน แล้วหนูก็อยากมีวิชาที่พึ่งตนเอง อยากหยุดชั่วของตัวเองค่ะ ก็เลยฟังธรรมะของอาจารย์รู้เรื่องค่ะ ทำให้หนูเนี่ย หยุดชั่วตัวเองได้กับเรื่องอบายมุขหยาบๆได้ค่ะ แล้วก็จะพึ่งตนเองได้และจะกตัญญูต่อศาสนาต่อไปค่ะ กราบสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะก็ เราจะเดินไปด้วยกันนะคะลดละเป็นลำดับนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะมีท่านใดจะสอบถามซักถามเพิ่มเติมคุณนพณัฐไหมคะ ขออนุญาตนับในใจสาม หนึ่งถึงสามในใจนะคะ ค่ะ มีนะคะขออนุญาต
พี่ใหม่ยกมือครับ
โหวตนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
พี่ใหม่เปิดไมค์ก่อนครับ อ้ออีกทีครับอีกทีกดรัวไปนิดหนึ่งขออภัย
อันนี้อันนี้คือยกมือคัดค้านหรือว่ายกมือ เออพี่ใหม่เสียงมันสะท้อนเชิญค่ะ
สอบถามค่ะ สอบถามน้องค่ะ น้องทำกสิกรรมที่บ้านปลูกผักอะไรบ้างคะ
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะน้องอ้อยปลูกผักอะไรบ้างคะเอ่ย
ปลูกผักสวนครัวค่ะ ผักบุ้ง ผักแมงลักค่ะ ให้แม่ค้าส่งในตลาดเขามารับที่สวนค่ะ
อ๋อแสดงว่าพอกินแล้ว
พอกินค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะ กับสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตนะคะ พี่ใหม่รบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทัดค้านไม่น่าจะมีแล้วนะคะ เมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ถามไปแล้วเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ผ่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญท่านต่อไปเลยนะคะ ในกลุ่มแรกก็จะเป็นคุณจุฑามาศวอลเกอร์นะคะ แล้วก็ท่านที่เป็นลำดับต่อไปในลำดับที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ ค่ะ เชิญคุณจุฑามาศวอลเกอร์